สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาดูเป็น สูตรหลักร้อยบนกันนะครับสองสูตรชนเช่นเดิมนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นข้อมูลและก็ แนวทางนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ส่วนฮานอยนะครับก็เพื่อนๆที่ติดตามข้อมูลนะครับหวยฮานอยนะครับก็รอนะครับตอนท้ายคลิปนะเมื่อวานนี้ก็ปังนะครับวิ่งรูด อ่าวิ่งรูดนะครับเข้าสองนอยนะฮานอยรอบพิเศษนะครับก็ฮานอยรอบปกตินะครับเลขวิ่งนั้นนะครับอย่าง มาเกือบทุกวันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอรับชมกันตอนท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆที่ติดตามหวยต่างประเทศนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับหลักร้อยบนสองสูตรนะครับชนกันก่อนนะมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนสองครั้งนะครับ หลักหมื่นสี่ครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างสามครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ มีตัวเลขบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับหกบวกหกได้สิบสองนะครับแปดบวกกันนะครับสี่ครั้งได้สามสิบสองนะครับใช้ผลเลขสองนะครับ หนึ่งบวกกันสามครั้งได้หนึ่งนะไอ้โทษทีนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะจากนั้นก็บวกรวมกันนะครับสูตรที่หนึ่งได้สองบวกอ่าสองเท่ากับสี่นะครับสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้าได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับจากนั้นบวกได้เจ็ดคงที่ได้เจ็ดนะครับก็จะได้สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเก้าเจ็ดสองนะครับเข้าที่เลขเก้าอ่ะทีนี้มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สามครั้งบวกด้วยเลขเจ็ดคงที่นะครับเก้าบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ดใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับ จากนั้นบวกกันหกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับ สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับได้ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดนะครับจากนั้นบวกหนึ่งนะครับได้แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ สูตรที่สองได้เจ็ด แปด เก้า สามตัวบนออกเก้าเจ็ดสองนะครับ เข้าที่เลขเก้านะครับหลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง แถมมาเป็นหลักสิบนะครับเจ็ดนะต่อมาอ่ะงวดที่สองนะครับ งวดที่สองสูตรที่หนึ่งนะครับสี่บวกหกได้สิบนะครับสิบบวกสองได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับสี่สิบนะครับได้ศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับ บวกเจ็ดคงที่ได้แปดสูตรที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับ สูตรที่สอง สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับคงที่นะได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เก้าอ่ะ มาดูรางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับแปดหกหนึ่งนะ หลักร้อยบนนะครับเป็นเลขแปดนะครับอ่ะสูตรที่หนึ่งเข้าแปดนะครับสูตรที่สองเข้าแปดนะ ตัวที่แถมนะครับเป็นหลักหน่วยเลขหนึ่งนั่นเองนะครับติดมาด้วยนะ อ่ะครับมาต่อกันที่งวดที่สาม สูตรที่หนึ่งนะครับสองบวกเก้าอ่าเก้าสี่เก้าสี่สามสิบหกได้หกนะครับนะลืมเขียนนั่นเองนะครับ สองบวกหกได้แปดนะครับแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้สามสิบ สามสิบบวกหกได้สามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับแล้วก็แปดบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบห้า สูตรที่สองนะครับหกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้านะครับได้ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับบวกหนึ่งได้เจ็ด รางวัลเลขท้ายนะครับสามตัวบนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด หลักร้อยบนเป็นเลขห้านะครับสูตรที่หนึ่งเข้าห้าสูตรที่สองเข้าห้านะครับ ตัวที่แถมมานะครับเป็นหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับอ่ามีแถมทุกงวดเลยนะ ต่อมาเป็นงวดที่สี่นะครับอ่างวดที่สี่สูตรที่หนึ่งนะครับ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบห้านะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขห้า สูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแปดบวกสองได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าอ่ะมาดูรางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดสองห้านะครับ เจ็ด สอง ห้า หลักร้อยบนนะครับเป็นเลขเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าเจ็ดสูตรที่สองเข้าเจ็ดนะครับมีตัวแถมมาหนึ่งตัวนะครับเป็นเลขห้าที่หลักหน่วยนะครับสิบหน่วยหน่วยหน่วยนะ อ่ะดูดีๆนะครับเผื่อวันงวดนี้จะมาเป็นคู่โต๊ดกันได้นะครับ ครับต่อมางวดที่ห้า งวดที่ห้านะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สอง บวกเจ็ดคงที่ได้เก้านะครับได้หนึ่ง สอง เก้าสูตรที่สอง ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับได้สองบวกหนึ่งได้สาม บวกหนึ่งได้สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกสองหกหนึ่ง สอง หกหนึ่ง หลักร้อยบนนะครับเป็นเลขสองนะครับตัวแถมมานะหนึ่งตัวเป็นเลขหนึ่งนะครับนะ ตัวแถมหนึ่งนะครับมาที่หลักหน่วยนะครับเช่นเดิมนะเดินหลักหน่วยสามงวดสี่งวดนะครับหลักสิบหนึ่งงวดนะอ่ะมาดูงวดต่อมานะครับงวดที่หก หลักสิบอ่ะโทษทีนะครับผมโทษทีสูตรที่หนึ่งนะแปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองนะครับสิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด สูตรที่สองนะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับบวกหนึ่งได้เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เจ็ด ห้าศูนย์ หลักร้อยบนเป็นเลขเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าเจ็ดสูตรที่สองเข้าเจ็ดนะครับ มีแถมเช่นเดิมนะครับ ตัวแถมเป็นหลักหน่วยนะครับที่มาเลขศูนย์นะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาต่อกันนะครับในงวดที่ เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับ อ่า โทษทีนะครับน่าจะบวกผิดนะ ขออนุญาตลบก่อนเลยนะครับบวกผิดแน่นอน ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งได้ยี่สิบเก้านะครับต้องมีตรงไหนผิดพลาดนะขออนุญาตแก้ไขนะครับ เจอแล้วครับ หกหกหกนะครับ <laughs> อ่ะโทษทีนะครับขออนุญาตบวกใหม่เลยนะครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะครับหกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกหกได้สามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่นะครับ บวกหนึ่งคงที่ได้ห้านะครับห้าบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สองนะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สามนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ วันนี้แถมเป็นหลักร้อยนะครับสามตัวบนนะครับอ่ามาครบเลยนะครับไม่ได้แถมแค่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับมาครบเลยนะ สี่เจ็ดห้านะครับหลักร้อยเป็นเลขสี่นะครับมา หลัก แถมหลักหน่วยเช่นเคยนะครับโทษทีนะ สี่นะครับหลักร้อยนะมา สองตัวนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าสี่สูตรที่สองเข้าสี่นะครับ ตัวที่แถมนะครับเป็นเลขห้านะครับนะอ่าตัวที่แถมเป็นเลขห้านะครับ มีแถมทุกงวดเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะหลักหน่วยนะครับหน่วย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 แล้วก็สิบนะครับนะงวดแรกเป็นหลักสิบนะงวดสองหน่วยงวดสามหน่วยงวดสี่หน่วยงวดห้าหน่วยงวดหกหน่วยงวดเจ็ดหน่วยนะครับ อ่ะมาดูงวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะ สอง สี่เท่ากับหกนะครับหกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับได้แปด บวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับเก้าบวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสิบหกนะครับสูตรที่หนึ่ง แปด เก้า หกนะ สูตรที่สองนะครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหกนะครับ บวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับตัวเลขที่ชนกันมีหกนะครับ หกและก็แปดนะครับ ตัวเลขที่ชนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีเลขหกนะครับแล้วก็เลขแปดนะที่ชนนะครับหก นะครับแล้วก็แปดนะตัวที่ไม่ชนเป็นเก้ากับเจ็ดนะครับ ก็เอาเก้าหกนะครับเก้าเจ็ดนะเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็แปดหก แปดเจ็ดนะครับเป็นคู่โต๊ดนะในงวดนี้นะครับ ที่มีโอกาสจะมา หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับถ้ามาตามสูตรนี้นะนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ หลักร้อยนะครับเน้นไปที่หกนะหกกับแปดนะครับอ่าหก แปดนะหก แปดนะครับรองเจ็ด เก้านะครับถ้า มาตามสูตรนี้ที่มันเดินนะครับมีติดหลักหน่วยมาทุกตัวนะครับก็จะเป็นเก้ากับแปดนะครับ ที่เป็นหลักหน่วยดังนั้นก็จะเหลือหลักสิบนะครับที่จะมาเสียบตรงกลางนะถ้ามาตามลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอ่ะ ลองไปนะครับวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เผื่อจะมีแนวทางที่ดีนะครับในการนำไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะ ครับอ่ะทีนี้ก็มาที่ฮานอยกันนะครับคลิปอ่ะยาวแล้วนะ ลากยาวกันไปเลยนะครับตั้งหลายนาทีอ่ะสิบสามนาทีนะครับ อ่ะมาดูฮานอยนะครับวันนี้สามรอบกันนะอ่ะมาดูผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะ ฮานอยรอบแรกนะครับเมื่อวานนะฮานอยรอบพิเศษนะมาเลขอะไรเอ่ยนะครับ เมื่อวานฮานอยรอบพิเศษนะครับศูนย์ สาม หนึ่งนะครับศูนย์ สาม หนึ่งนะสองตัวล่างนะครับแปดศูนย์ อ่ะ วิ่งรูดแปดนะครับมานะแต่ตัวเจาะไม่มานะครับก็ เน้นวิ่งรูดแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะเน้นวิ่งรูดเนาะ ฮานอยรอบปกตินะครับแปดห้าห้า แปดห้าห้านะครับ สองตัวล่างเป็นสามเก้านะครับอ่ะตัวเจาะก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับก็มาตัวที่ไม่ได้เจาะนะครับเก้ากับสามนะ สองตัวล่างนะครับเน้นวิ่งก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับย้ำเน้นวิ่งรูดนะ อ่ะ ฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับออกสี่เก้าสองนะครับสี่ เก้าสองแปดหนึ่งนะครับไม่มา หลุดนะครับฮานอยรอบ วี ไอ พี นะได้วิ่งสองหน่อยนะครับ ก็ได้สองหน่อยนะครับวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกเน้นเลขไปวิ่งรูดกันนะครับนะ อ่ะมาวันนี้เลยนะครับคลิปจะยาวแล้วอ่ะรอบพิเศษก่อนเลยนะครับ รอบพิเศษ วันนี้วันที่ห้านะครับนะวันที่ห้านะห้าทับ เก้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ รอบพิเศษนะครับเน้นเลขวิ่งรูดนะครับห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ดนะเด่นที่สุดนะครับเป็นหกกับเจ็ดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่หกกับเจ็ดนะครับนะ ย้ำนะครับเน้นไปที่หกกับเจ็ดนะครับ ตัวที่จะมาจับประกบนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ แปด เก้า ห้า นะครับ ตัวที่มันเด่นนะครับก็จะเป็นนะ หนึ่งกับสองนะครับแล้วก็แปดกับเก้านะเพื่อนๆลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนก็เลือกใช้งานกันนะครับถ้าไม่ชอบนะก็เน้นวิ่งรูดไปเลยนะครับนะฮานอยรอบพิเศษนะครับนะ เน้นเลขวิ่งนะครับต่อมาเป็นรอบปกตินะครับ เลขเด่นเป็นนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เน้นวิ่งรูดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปที่สองกับสามนะครับฮานอยรอบปกตินะครับ เน้นวิ่งรูดไปที่สองกับสามนะครับตัวที่จะมาประกบชุดนะครับก็เป็นสี่ ห้า หกนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะลองเจาะตัวเด่นนะครับลองเจาะตัวเด่นนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับจะมานะตามที่เจาะหรือไม่นะครับแล้วก็อ่ะข้อมูลสุดท้ายนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับแก้มือกันนะ รอบสุดท้ายนะครับรอบ วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆที่โชคดีตั้งแต่รอบแรกนะครับอ่าให้หยุดเลยนะครับถ้ายังไม่โชคดีค่อยตามมาต่อรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามนะ เป็นเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับวันนี้เราโชคดีแล้วก็ควรจะหยุดกันไปเลยนะครับนะ รอบสุดท้ายนะครับรอบ วี ไอ พี เลขเด่นเป็นนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ ฟันวิ่งไปที่สี่และก็ห้านะครับฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับเน้นวิ่งรูดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่จะมาจับเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็หก เจ็ด แปด คัดเด่นเป็นหนึ่งกับสองนะครับแล้วก็หก เจ็ดนะอ่ะวันนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ใช้งานนะครับหวยต่างประเทศโชคดีกันนะครับวันนี้ก็ขอให้เลขวิ่งเข้านะครับทุกๆวันเนาะที่เหลือก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับจับชุดตัวที่เลขที่ชอบด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่าน ก็อ่ะวันนี้คลิปยาวไปแล้วสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ